สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอให้สมาชิกทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง รวยๆนะคะ รวยๆ ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ และสำหรับลูกค้าขอให้สุขภาพดีนะคะ ใช้อย่างมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะคะ เพราะว่าบริษัทกิฟฟารีนมีทีมแพทย์นะคะ ช่วยดูแลในเรื่องสุขภาพนะคะ ให้คำปรึกษาแนะนำอย่างดีนะคะ เวลาท่านมีสุขภาพเป็นอย่างไรก็ปรึกษาได้นะคะ จากมนกิฟฟารีนนะคะ ขอให้โชคดีในวันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน